พิยุทธผมแค่ไม่อยากจะสื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับได้
อืม
เพียงแต่ว่าแน่นอน ในตัวชุดความคิดอุดมการณ์เข้าไปต่อ
อืม
ในการทำงานในสภาในท้องถิ่นก็ต้องไปต่อ
อืม
แต่มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์เพื่อจะบอกว่าเราชินชากับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในการยุบพรรคในอดีตทุกครั้งที่ผ่านมา
คือเสริมไอติมคือมันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากสำหรับพวกเรานะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้าย
คือมันแสดงออกยาก
ถ้าแสดงออกยากมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเจ็บปวดแต่เรายังต้องรู้สึกแสดงให้มาว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็ยังเข้มแข็งไปต่อเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้ง
คือจะบอกว่าเหมือนยักไหลไม่ไปต่อไอ้ยุบพรรคไม่สำคัญก็ไม่ใช่
หัวเราะแห้งๆอยู่ทุกเรื่อง จริงๆมันไม่ใช่มันเหตุสถานการณ์ภายนอกกับประเทศเนี่ยมันเลวร้ายมากเพียงแต่แค่เราบริหารจัดการได้ไม่ได้หมายความว่าความเลวร้าย นั้นมันหายไปไงเพราะฉะนั้นพอจะทำความรู้สึกนี้มันถึงได้
คือเกรงว่ามันจะไปทำให้รู้สึกการยุบพรรคเป็นเรื่องปกติ
ขัดความรู้สึกเมื่อเลยขัดความรู้สึกไอติมมากตรงที่รู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์บ้านเมืองนิติรัฐนิติธรรมมันแย่ขนาดนี้แล้วยังจะให้ผมมาทำยักไหล่อะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกไม่ค่อย
อืม
ผมแชร์พิยุทธเพิ่มเติมคืออันนี้มันเป็นข้อความที่ รองรับทุกสถานการณ์
อืม
คือเราอยากจะใช้อันนี้สำหรับถ้าเกิดว่าคำวินิจฉัยเมื่อวานเป็นคุณ
อืม
ใช่ไหมว่าโอเคเราต่อสู้ชนะแล้วยักไหล
ใช้ได้ทั้งคู่
ใช่แต่พอมันเป็นบรรยากาศเมื่อวานคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวาน รายละเอียดคำวินิจฉัยเป็นแบบเมื่อวานเนี่ยคิดว่ามันก็
ก็เลยยาก คือมันสื่อสารยากใช่ไหมฟังจากคุณพิธา
มันเป็นหัวเราะที่ฝืนคือความรู้สึกของผมก็คือว่าใช่พวกเขาทำอะไรเราไม่ได้ยุบไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเพราะว่ามันก็มีพรรคใหม่ไปต่ออย่างที่ได้พิสูจน์มาแล้วแต่ปล่อยให้เขาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากี่ไปในอนาคตเองเนี่ยมันก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากระดับประเทศแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยิ้มสู้เพื่อแสดงให้คนรู้สึกว่ายังมั่นใจอยู่มันก็เลยเป็นอะไรที่มัน
อ๋อ มัน
bitter sweet เหรอหวานขมอ่ะมันคืออะไรที่มันยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะล้อเล่นกับมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือจะยักไหลมันก็ดูแบบยุบใกล้ยุบไปยุบอีกยุบอีก
อะไรอย่างนั้นนะซึ่งมันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นได้แล้ว
มันไม่ใช่ เพราะการยุบพรรคมันไม่ควรจะเรื่องปกติ
ใช่ไม่งั้นเราจะอยู่ในระบบที่ประเทศที่คนทำรัฐประหารล้มล้างจริงๆได้ดิบได้ดีเป็นรัฐมนตรีเป็นคนอยู่ในรัฐบาลแต่คนที่ชนะการเลือกตั้งต้องมา
อืม
เต้นยักไหล่อะไรเงี้ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันฝืนผมฝืนตัวเองกับถ้าเข้าใจที่ไอติมก็รู้สึกอยู่อะความรู้สึกมันเป็นอย่าง
สักนิดหนึ่งไม่ได้หรอ
แต่มันพิสูจน์ด้วยการกระทำเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเห็นการทำงานของสสอดีตพรรคก้าวไกลที่มันราบรื่นแล้วก็ไร้รอยต่อเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย
อืม
และในขณะเดียวกันมันก็ไม่อยากให้เศร้ามากแค้นมากโมโหมากแล้วทำให้บ้านเมืองเป็นไปอย่างอื่นอย่างที่มันบอบช้ำไปกว่าอยู่แล้วเราก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคเราไประบายพลังกันในคูหาเลือกตั้งดีกว่าเราอย่าร้องไห้
เดี๋ยวรอดูกระทู้สด